เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ลูกชายลูกสาวข้อยถูกใจขนมอันนี้บักคักเลยเขาออกแบบมาแล้วก็เขียนชื่อพร้อมแหม
ก็
มันก็สิมีแบทแมน ค้างคาว มีแมว มีหมา มีนกเนาะ เพิ่นก็มักบักคักเลยแหล้ว ผู้เพิ่นได้เรียนรู้พร้อมไปพร้อมแล้วก็สิท่องไปพร้อมแล้วหมาเพิ่นก็ว่า
กิน
dog พู้นแหล้วลูกชายข้อย แมวเพิ่นก็ cat พู้นแหล้วลูกชายข้อยพี่น้องเอ้ย คุณครูสอนเพิ่นเพิ่นละจำคือหยังนี่ ส่วนน้องสาวเพิ่นเฮาบ่อายเว้าหยังเพิ่นก็สิเว้าตามเลยเด้ ตัดภาพมาที่พ่อเพิ่นบาดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นก็เสื่อมแบบบ่ได้ใส่แว่นตาเลย ส่วนลูกสาวก็กุมหอมแม่อยู่เพราะว่าเพิ่นอยากให้แม่เอาลงรถเด้ซั้น คันว่าอยากได้หยังอยากเฮ็ดอิหยังนี่เราต้องสั่งเพิ่นเดะ คันสั่งเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดให้เราได้ทุกอย่าง คันเพิ่นอยากได้ใจเพิ่นหั้นนะ ตัดภาพมาที่ลูกชายบาดนี้พ่อปู่ฮ้ายเพิ่นเนาะก็เครียดเป็นตุเป็นตะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลดเขียนหนังสือสื่อภาพออกมาเล่ามาว่าคันว่าน้องเดียไปนอนนอกนี่ผีสิกิน ผู้ปกครองผู้ใหญ่บ่เป็นห่วงก็ผีสิกินก็ปล่อยให้น้องเดียตายไปเลยพะนะ อู้ย คนอิหยังเข้ามกเข้าใจบักคักน้อยๆส่ำนี้ก็รู้จักเครียดใหญ่มาสิไปเอาไว้ไสน้อแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้ว
คะ
ตอนนี้ก็เซาเครียดแล้ว หลังจากนั้นก็สิพากันมาเฮ็ดน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานตัวนี้ก็สิได้มาจาก TikTok จ้า เจ้าของแบรนด์เพิ่นเอาส่งมาให้รีวิว น้ำยาล้างจานตัวนี้ก็สิมีแปดสูตรแปดกลิ่นพู้นเด้ ในราคาห้าสิบบาท ผู้ใดสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้า หนึ่งถุงแบบนี้สามารถเฮ็ดน้ำยาล้างจานได้ห้าถึงเจ็ดลิตร สำหรับเฮามักแบบเข้มข้นเฮาสิเอาแค่ห้าลิตรจ้า ถ้าผู้ใดมักบ่เข้มข้นแหน่ก็สิเอาประมาณเจ็ดลิตรได้เลยจ้า น้ำยาล้างจานที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็เป็นรสมะนาวซันไลต์จ้า รสพะนะกินเนาะ กินมะนาวซันไลต์หั้นนะ <laughs> เว้าผิดเว้าไปเว้าไปเต็กเนาะเจ้านี่ก็ได้ <laughs> ผู้ใดสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย มีแปดสีแปดกลิ่นให้เลือก หลังจากเฮาเตรียมวัตถุดิบแล้วแล้วแม่นบ่ก็สิบ่ยากเลยเด้ ก็สิมีแค่น้ำแล้วก็ไม้กวนแล้วก็ภาชนะที่สิเอามาใส่นะคะ เฮาก็สิเรียงขวดน้ำไว้แบบนี้ห้าขวดเลย เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดใส่แค่ห้าลิตร อันนี้คือเฮาสิเฮ็ดแบบให้เหนียวๆเลยนะคะ ก็เลยใส่แค่ห้าลิตร ผู้ใดอยากได้หลายก็ใส่เจ็ดลิตรได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกก็สิเอาผงซันไลต์ลงไปแล้วก็คนๆแล้วก็เติมน้ำลงไปทีละลิตรจ้า จนว่าครบเจ็ดลิตรแล้วก็คนๆแล้วก็พักไว้ให้ฟองมันฟองมันยุบแล้วก็กรอกใส่ภาชนะจ้า สำหรับเฮ็ดหัวเชื้อน้ำยาล้างจานมื้อนี้เฮ็ดน้ำยาล้างจานนั่นนะบ่หัวเชื้อน้ำยาล้างจานก็แล้วแต่สิเว้าไปเนาะยายนี่เว้าตำหน้าตำหลังอยู่อุจุอาจะบักคักเลย คันบ่เว้าอนหน้าอนหลังแล้วบ่แม่นข้อย ส่วนพ่อปู่เลาก็สิเฮ็ดปลาส้มจ้าพี่น้องเพิ่นเลาไปงมปลามาแต่ห้วยเลาก็สิเฮ็ดปลาส้มไว้กิน ก็เลาเคยเฮ็ดส้มปลากระเดิดมื้อนั้นก็เลยบอกว่าแซ่บแซ่บแล้วมื้อนี้เลาก็เลยได้ฤกษ์ได้ยามไปงมปลาอยู่ห้วยมาเฮ็ดอีกบอกเลยว่าแซ่บบักคักเลยเด้ฝีมือพ่อปู่ข้อย ส่วนลูกสาวลูกชายหั้นบ่ย่าเพิ่นก็สินี่ล่ะก็สิได้รับมอบหมายเก็บผักจ้า เบิ่งเอาโลดเก็บหรือย่างมาเล่นน้อแต่ก็อย่าแต่ก็บ่เป็นหยังว่าแต่เขาอยู่จ้าเอาเต็มที่ไปเลยลูก แล้วอันนี้ก็สิเป็นผลงานน้ำยาล้างจานของเฮาจ้า เฮาก็สิเอาแค่ห้าลิตรก็สิประมาณนี้เลยจ้า บอกเลยว่าเข้มข้นบักคัก ซื้อมาในราคาห้าสิบบาทมาผสมเองบอกเลยว่าโคตรคุ้ม เมนูอาหารแลงในมื้อนี้ก็เป็นเมนูแจ่วปลาจ้า ปลาที่พ่อปู่เลางมมาแต่อูนนั่นแหละ แล้วก็เป็นผักน้องมุกน้องเดียเก็บหรือว่าผักมาแต่สวนย่าเฒ่าแหน่ แล้วก็สิเป็นเมนูแกงขี้เหล็กจ้า เบิ่งใส่ไข่มดแดงแซ่บบักคักเลยเด้ค่ะ อีแม่เฮ็ดให้กินตอนยังน้อยนี่บอกเลยได้เครียดบักคักแล้วก็บ่กินข้าวอีกเลยบ่มักแต่เดี๋ยวนี้บอกเลยขมปานใดก็แซ่บจ้า คุมื้อนี้จักเป็นจั่งใดหรือว่าเฒ่าบ่วะ กล้วยเมื่อกี้นี่ก็สิเป็นสินค้าที่แม่ย่าเลาเตรียมไว้ออกขายมื้ออื่น ก็สิเป็นผลงานมาแต่ไร่แต่นาพู้นล่ะจ้า ปลูกไว้คูสระของเฮาพู้นแหละตั้งแต่ยามฝน ตอนนี้มันก็สิเริ่มออกเครือข้าวอิ่มแล้วก็บ่อึดแต่แนวกิน
กิน
เบิ่งล่ะเพิ่นนี่กินข้าวต้มอีก อันนี้ย่าเฒ่าเลาก็สิห่อมาให้ ก็เป็นผลงานของกล้วยเฮานั่นล่ะ เบิ่งแม่ย่าเฒ่าเลาเอามาให้ก็เบิ่งผลงานจากสวนของเลา หลังจากนั้นก็สิมาเฮ็ดน้ำจ้า เฮ็ดน้ำแข็งไว้กินมื้ออื่นเช้า ก่อนสินอนนี่ก็เฮ็ดเป็นกิจวัตรประจำวันเลยแหละ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮาก็สิได้เอาน้ำแข็งของเฮาออกไปกินหั้นนะ สดสะอาดอีกหั้นนะ สะอาดก็บ่สะอาดก็ขี้มือเจ้าของนี่แหละแม่นบ่ <laughs> หลังจากนั้นมื้ออื่นเช้ามาก็เตรียมตัวไปไผไปมันล่ะ มื้อนี้อ้ายเลาก็สิออกไปงานไถบ่ หลังจากนั้นก็สิมาเอาน้ำแข็งที่เฮาเฮ็ดไว้มื้อวานนี่ล่ะ มันก็เริ่มแข็งแล้วก็สิเอาไปใส่กระติกเพื่อเป็นการประหยัดไปอีกหั้นนะ
เออ ก็เคยมีเทื่อหนึ่งเดะว่ามีคนมาบูบี้ฉันว่าฉันเฮ็ดน้ำแข็งกินเองคือสิประหยัดคักแน่เนาะ ประหยัดจั่งใด ร้อนร้อนแบบนี้กินน้ำแข็งมื้อละซาว คันเราซื้อเอา คันเราเฮ็ดเอาก็สิประหยัดลงอีก เอาเงินซาวนั้นไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าเนาะ
ตัดภาพมาที่เฮามื้อนี้ อาหารเช้าของเฮามื้อนี้ก็เป็นป่นแมงแคงแล้วก็แจ่วปลาของเฮาเหลือมื้อคืนนี่ล่ะจ้า มื้อนี้ก็สิกินข้าวสองคน เพราะว่าเฮาสิกินแต่เช้าหั้นนะ ส่วนพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็ยังทันได้กินดอก เพราะว่าเฮามีงาน เฮาก็สิเลยออกไป เฮาเก็บกินแล้วเฮาก็สิไปก่อนเลย